นะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ชีวิตที่ว่าอยู่ได้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้ ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้แล้วก็ ไม่อยู่ไม่ได้เลยตัวของเราเนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วบ่อ้าวเตรียมตัว
แปดอัฏฐะ ปัญจห้าศีลห้าถึงว่า ข้อห้าให้หยุดไม่ต้องรับต่อ รับต่อก็ถือว่าคนนั้นต้อง รักษาแปดข้อทั้งวันทั้งคืน ไปไหนไม่ได้ ถ้าใครนั่น ศีลห้าศีลแปดวันพระ ทำการกินการรับศีลทำยังไง เพราะอะไร ทำให้จิตใจปราศจากทุกข์ปราศจากโทษทั้งหลาย เนี่ยการรับศีล เว้นจากทุกข์เว้นจากโทษ ทั้งหลาย เนี่ยนั้นอันนี้ถือเป็นการสำคัญมากที่สุด แต่ละข้อ เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งนั้นศีลแต่ละข้อรับไปแล้ว ควรรักษาควรปฏิบัติ ควรบำเพ็ญ ให้มันหมดจดให้มันสะอาด การรับศีลก็เหมือนน้ำที่กองเหมือนเรากองน้ำนั่นแหละ เรากองน้ำดีน้ำนั้นก็ใส กองไม่ดีน้ำนั้นก็สกปรกเหมือนเดิม เนี่ย การรับศีลก็ดีเหมือนกองน้ำนั่นแหละ กองน้ำดี กอง น้ำนั้นก็ใส เมื่อน้ำใสแล้วเป็นยังไง บริโภคได้ตามปรารถนา แม้ศีลเรา บริสุทธิ์หมดจดปราศจากโทษจิตใจก็เบิกบานผ่องใส นึกคิดอะไรก็ไม่เป็นโทษมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว นี่เป็นการสำคัญมาก ว่าได้จริง เนี่ยเป็น ถ้าทำวัดเสร็จแล้ว ยังจัดอาหารยังไม่เสร็จประการนั่งสมาธิ อบรมจิตอบรมใจให้จิตเป็นพุทโธจิตเป็นธัมโม จิตเป็นสังโฆก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล มากที่สุด ว่าการทำวัดมาครับ อาหาร ให้ว่ากันทำวัด เสร็จ นั่งสมาธิ ให้ครบองค์ การให้ทาน นั่นทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิให้ครบองค์ วันนี้ก็ ถวายอาหารเสร็จ แล้วประเคนอาหาร เรียบร้อย จัดอาหารเรียบร้อยจึงจะไล่ให้พร หลังจากนั้นถ้าทำวัดเสร็จก่อน พ่อให้พากัน นั่งสมาธิ อบรมจิตอบรมใจให้จิตใจมี อะไร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นั่งสมาธิ การให้ทานเวลา ทานะบารมีสัมปันโน ทานะอุปบารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถบารมีสัมปันโน นั่น ความจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆของ เป็นอย่างนั้นจริงๆปรมัตถ์คือว่าของจริงเป็นปรมัตถ์ การให้ทานกินแล้วก็อิ่ม มันเป็นความจริงเป็นอาหาร เป็นอย่างนั้นอาหารเป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างว่า เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโนถ้าได้ครบจึงได้เป็นสัมปันโนได้ ทุกคนเราเกิดมา ได้มีความสำนึกระลึกถึง ปู่ย่าตายาย เนี่ยวันนี้นะ จะมีการให้ทาน การรักษาศีล การภาวนาเวลา การให้ทานกับทานะบารมีสัมปันโนนะ ทานะอุปบารมีสัมปันโนทานะปรมัตถบารมีสัมปันโน เมื่อครบอันนี้แล้วจิตจึงเป็นอะไร จิตปราศจากทุกข์ปราศจากโทษปราศจากมลทินทั้งหลาย คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นั่น ดังนั้นต่อจากนี้ไปพากันทำวัด ทางวันนี้ก็จัดอาหารทำวัดเสร็จ แล้วนั่งสมาธิเอาพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธคือเป็นผู้สูง ผู้ประเสริฐในโลก พุทโธธัมโมสังโฆเป็นธรรมเหนือโลก
เร่งก็เร่งถ่ายรูปกับถ่าย
ค่ะ อันนี้ยาดิ
ถ่ายวิดีโอไปแต่ไปต่อ
ได้จานแล้ว
เร่งก็เร่งถ่ายรูปกับถ่าย
ค่ะ อันนี้ยาดิ
ถ่ายวิดีโอไปแต่ไปต่อ
เอาได้การแล้ว